ขอเชิญร่วมพิธีทำบุญฉลองอายุวัฒนมงคล แปดสิบแปด ปี พระเดชพระคุณพระราชวรญาณโสภณชุบ เขมังกโร เจ้าวาดวัดธาตุทองพระอารามหลวง และพิธีเททองหล่อส่วนองค์พระพุทธรูปสุโขทัยปางสมาธิหน้าตัก เก้าสิบ นิ้ว ณ พระอุโบสถวัดธาตุทอง พระอารามหลวง แขวงพระโขนงเหนือ เขตวัฒนากรุงเทพมหานคร ในวันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดการเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ทุกฝ่ายพร้อมกันณพระอุโบสถ พระสงฆ์ที่รับทักษิณาทาน สิบ รูปขึ้นยังอาสน์สงฆ์ เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที พระราชวรญาณโสภณมาถึงพระอุโบสถจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดเครื่องทองน้อย หน้ารูปบุรพาจารย์และบุพการี เจ้าหน้าที่อาราธนาศีลประธานสงฆ์ให้ศีล พระสงฆ์ทั้งนั้นสวดมาติกา แขกผู้มีเกียรติและคณะศิษยานุศิษย์ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์รับทักษิณานุปทาน เจ้าหน้าที่ลาดผ้าภูสาโยง พระราชวรญาณโสภณทอดผ้าไตรจำนวนสิบไตรพระสงฆ์บังสุกุล พระสงฆ์อนุโมทนา พระราชวรญาณโสภณแขกผู้มีเกียรติและคณะศิษยานุศิษย์กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลถวายบูรพาจารย์และบุพการี เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีพระสงฆ์ที่เจริญพุทธมนต์จำนวนเก้ารูปขึ้นยังอาสน์สงฆ์ เจ้าหน้าที่อาราธนปริตรพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์จบแล้ว จะมีพิธีเททองหล่อสวนองค์พระพุทธรูปสุโขทัยปางสมาธิครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ธรรมนำโลกได้มาถึง จังหวัดนครปฐมอำเภอดอนตูมโรงหล่ออิ่มอารมณ์ ครับพระองค์นี้เป็นพระปางสมาธิ พระองค์นี้ จริงๆก็ มีแต่เศียรนะครับเขาได้นำเศียรไปถวาย พระราชวรญาณโสภณท่านเจ้าอาวาสวัดธาตุทองนะครับ ท่านเจ้าอาวาสวัดธาตุทองได้เล็งเห็นถึงว่าเราจะต้องให้พระพุทธศาสนา มีความเจริญ งอกเงยขึ้นมาจึง ดำริว่า อาจารย์แดง ช่วยปั้นองค์ ให้หน่อยเถอะ เพื่อจะได้นำ มาซึ่งการต่อเศียรขององค์พระสุโขทัยองค์นี้ ซึ่งเขาเอาเศียรมาถวาย ท่านเล็งเห็นว่ามีแต่เศียร ให้คืนชีวิตให้กับพระพุทธเจ้าด้วยการ ต่อองค์ให้ และองค์นี้หน้าตัก เก้าสิบ นิ้ว โดย พระราชวรญาณโสภณ ท่านเป็นเจ้าวาดวัดธาตุทอง ในวาระ วันที่สองพฤศจิกา ก็ถือว่าเป็น วันคล้ายวันเกิดของท่าน ท่านจะหล่อองค์ พระ สุโขทัย หล่อองค์เศียรมีแล้ว ขอเชิญสาธุชนพุทธบริษัททุกๆท่านเลยนะครับ มาร่วมกัน ต่อเศียรให้กับพระพุทธเจ้าโดย ต่อองค์นี้ นะเพื่อจะลงพระพุทธศาสนาของเราให้มีแต่ความเจริญยั่งยืน ต่อต่อไปถึง ห้าพัน ปีฉะนั้นแล้วในวันที่สองพฤศจิกาเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีเพราะว่า วันที่สองพฤศจิกานั้น เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีเป็นฤกษ์ผานาทีที่ดีถือว่าเป็นมงคลสำหรับชีวิตพวกเราชาวพุทธทั้งหลาย ที่มีศรัทธาต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในโอกาสนี้ท่านจะได้ มีชีวิตคืนมาและพระองค์นี้จะประดิษฐานที่ วัดธาตุทองหลวงปู่ได้สร้าง ไว้เป็นพระสี่ภาคให้กับพวกเราท่านทั้งหลายที่ไป เยือนที่วัดธาตุทองได้การบุญต่างๆมีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยก็จะมาลอดที่หลวงปู่สร้างไว้ให้ตรงหน้าประตูทางเข้าท่านได้เข้าลอดพระ ความรอดปลอดภัยของตัวท่าน สิ่งใดๆที่ไม่ดีก็จะออกไปด้วยพระสี่ภาคที่หลวงปู่สร้างขึ้น และก็ จะได้ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเราชาวพุทธ ทุกๆท่านเลยครับหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในกทมห้าสิบเขตนี่แหละครับวัดธาตุทองพระอารามหลวงนะครับ ที่สุขุมวิท นะโดยพระราชบริยานโสพล วงเล็บหลวงปู่ชุบในวันที่สองพฤศจิกาวันเกิดของ หลวงปู่ขอเชิญทุกท่านไปร่วมเททองหล่อองค์ นะครับสุโขทัย นะครับหน้าตักเก้าสิบนิ้ว นะครับเศียรมีแล้วท่านมาต่อชีวิตให้กับพระพุทธเจ้าแล้วก็ขอเชิญท่านหล่อหัวใจของพระพุทธเจ้านะครับ องค์นี้ จะใส่หัวใจของพระพุทธเจ้าลงไปด้วยนะครับท่านจะได้หล่อหัวใจท่านที่เป็นโรคหัวใจตีบหัวใจตันเส้นเลือดตีบเส้นเลือดตันไม่ต้องไปทำบอลลูนในวันที่สองพฤศจิกาเวลาสิบนาฬิกาสิบนาทีท่านหล่อองค์สุโขทัยเก้าสิบนิ้วหล่อองค์เศียรไม่ต้องหล่อฉะนั้นแล้วท่านจะได้หล่อหัวใจเพื่อบรรจุไว้ในองค์ของ หลวงพ่อสุโขทัยหน้าตักเก้าสิบนิ้วในวันที่สองพฤศจิกาเวลาสิบนาฬิกาสิบนาทีนะขอเชิญชวนทุกท่าน วัดธาตุทองพระอารามหลวงสุขุมวิททุกท่านนะครับ